สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับผู้ชงคนดีฟรีดาวนะครับที่โชว์รูมรถยนต์มือ 2 Perfect Car นะครับอยู่ตรงซอยลาซาน 87 นะครับถนนสุขุมวิท 105 แขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพมหานครนะครับนะก็กลับมาพบหน้ากันอีกเช่นเคยก็มีรถดีๆมารีวิว ให้ฟังกันตลอดนะครับนะต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นรุ่นที่หลายๆ คนรอคอยและลูกค้าเราเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับวันนี้มีเข้ามาแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นสีดำอย่างที่ทุกคนต้องการด้วยนะครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดกันครับนะฝากกดไลค์คลิปนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถเข้าใหม่ของ Perfect Car ด้วยครับนะหรือถ้าใครอยากได้ข้อมูลแบบด่วนๆนะครับนะอยากได้ข้อมูลแบบด่วนจีเลยนะครับโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0971818000 นะครับผมนะมาครับวันนี้ก็จะพามาชมนะครับรถยนต์ City Car นะครับนะ 1,500 cc ของแบรนด์ Honda นะครับนะเป็น Honda City นะครับ 1.5 ตัว S นะครับรถปี 2018 เลยนะแล้วที่สำคัญใช้งานมาอยู่เพียงแค่ 100,000 โลตกใช้ปีละประมาณ 30,000 โลได้คันนี้นะครับก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับไม่เยอะมากนะครับนะเป็นสีดำอีกด้วยนะครับหลายๆคนถามหากันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้บอกได้เลยนะว่าเป็นเจนสุดท้ายนะครับที่ยังคงความเป็น iVTEC แบบ NA ไม่มีเทอร์โบนะครับนะหลังจากนี้ไปก็จะเป็นตัว City 1.0 เทอร์โบแล้วจะมีคนกลับมาเล่นตัวนี้ค่อนข้างเยอะครับผมบอกเลยนะครับรหัสเครื่อง L15 ตัวเดียวกับ Honda Jazz นะครับดูโฉมหน้าเลยโฉมหน้าตัวนี้จะผลิต Minor Change ขึ้นมาจากปี 2017 ขึ้นมานะครับแต่คันนี้เนี่ยจะได้เป็นปี 2018 เลยนะครับผม 2018 เลยนะครับนะในส่วนของคันนี้ถ้ามองผ่านกล้องไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าแต่ตาเปล่าผมเห็นฮะก็จะมีร่องรอยขีดข่วนรอยขนแมวค่อนข้างเยอะรอบคันเลยนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้นะครับยังไม่ได้ขัดเคลือบสียังไม่ได้เก็บสีแต่อย่างใดเอามาให้ชมกันก่อนเลยใจร้อนครับผมนะเปิดราคาขายครับ 457,000 บาทป้ายแดงมี 700,000 นะป้ายแดงมี 700,000 นะครับ 457,000 บาทยังไม่รวมส่วนลดโปรโมชั่นนะครับสำหรับคันนี้มีโปรสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะจอง 4,000 ลดเพิ่ม 40,000 ราคาสุดท้ายจะเหลืออยู่เพียงแค่ 417,000 บาทใครจัดไฟแนนซ์ครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการไม่มีเรียกเก็บเพิ่มแน่นอนสำหรับลูกค้ามีเครดิตครับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% เท่านั้นเองนะครับผมมาดูรอบคันกันนะ นะครับนี่ก็เป็นโฉมหน้าของ เป็นเอกลักษณ์ของ Honda อยู่แล้วนะตัวนี้นะ มีคิ้วมีกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะครับนะแต่ตัวล้อแม็กเนี่ยบอกเลยว่ายังเป็นตัวล้อกระทะที่มีฝาครอบนะครับแต่ถ้าใครอยากได้แม็กใหม่ยางใหม่เป็นลายซิ่งนะครับหรือลายไหนบอกได้เลยนะผมเอาโปรโมชั่น 40,000 ตรงนี้มาซื้อแม็กใส่ให้ได้ นะครับผมนะ มาดูตัวรถก็เป็นสีดำปกตินะครับตัวนี้รองรับระบบน้ำมัน E85 แล้วด้วยนะครับผมนะรองรับระบบน้ำมัน E85 แล้วด้วยนะครับผมนี่ ดูครับเป็น city car ที่ ช่องเก็บของนะครับกว้างมากเลยนะตัวนี้ก็รถเนี่ยก็มีร่องรอยการไขเคลมสีมาบ้างแล้วนะครับอันนี้บอกกันตามตรงนะครับผม นะครับ 417,000 นะออกห้างป้ายแดงเนี่ยมี 700,000 ต้องดาวถึง 20% ของ Perfect Car ของเราฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนนะครับดอกเบี้ยถ้าลูกค้ามีเครดิตดอกเบี้ยพอๆป้ายแดงนะฮะนะนี่ครับภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำคอนโซลแผงประตูเป็นสีดำทั้งหมดนะครับนี่นะครับก็สร้างความดุดันได้อย่างดีนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ low ที่สุดละกันแต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยเปรียบเทียบกับอีกค่ายหนึ่งนะตัวนี้ก็ให้ฟังก์ชันที่ครบถ้วนพอสมควรนะครับขาดแค่พวงมาลัย multifunction ตัวนี้เหมาะกับการซื้อไปแต่งซิ่งมากๆเลยนะครับนะวิทยุเนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ FM AM ได้หมด USB AUX นะครับได้ทุกช่องทางเลยนะครับระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ CVT ครับนะมีโหมด S และ L L เนี่ยไว้ใช้ขึ้นเขาส่วนตัว S เนี่ยเหมือนโหมดสปอร์ตครับผมนะ ก็ใช้งานได้เหมือนตัว Civic FC เลยนะตัวนี้นะครับผมแล้วก็เลขไมล์ครับใช้งานมาเพียงแค่ 100,000 โลนะครับนี่นะครับผม กระจกนี่ดูนะตัวโลนะแต่กระจกเนี่ย เป็นแบบพับไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็กระจกรอบคันเนี่ยก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับบานคนขับก็เป็นออโต้ไม่แตกต่างจาก ตัวรองท็อปรุ่นอื่นๆเลยนะ Honda ไม่เคยกักออปชั่นครับผมนะ ไปดูใต้ฝากระโปรงกันนะครับนะตัวนี้ยังเป็นระบบ NA นะครับรหัสตัวเครื่องเนี่ยยังเป็นระบบ iVTEC นะครับนะก็ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันนะครับเทคเปิด2รอบครับผมนะแฟนๆพันธุ์แท้ Honda ยอมรู้ครับเทคเปิดโลกเปลี่ยนครับผมนะตัวนี้เครื่องยนต์ 1,500 เดิมๆนะครับเครื่องยนต์ 1,500 เดิมๆเลยนะครับนี่ Honda iVTEC นะครับรหัสเครื่องเป็น L15 รหัสเครื่องตัวเดียวกับ Honda Jazz นะครับแค่ตัวนี้เป็นตัวซีดานนะครับ Jazz จะเป็นเหมือนตัว Hatchback นะครับ ดูครับหน้าเดิมนะครับนี่นะครับแต่อันนี้น่าจะมีแบบว่าโดนน้ำกลั่นแบตเตอรี่ไปหน่อยนึงนะครับนะตรงฐานรองแบตเป็นสนิมแต่เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับผมไม่ใช่รถจมน้ำนะเพราะจมน้ำนี่ไปหมดเลยนะแต่ตรงนี้โดนน้ำกลั่นแบตเตอรี่มาฮะนะ โอเคเดี๋ยวนี้ใส่เป็นแบตเตอรี่แบบไม่ใช้น้ำกลั่นแล้วนะครับเป็นแบตแบบแห้งแล้วนะครับผมนะสำหรับใครสนใจเจ้าคันนี้นะครับ ออกได้นะครับจัดได้ออกง่ายได้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับนะพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับค้าขายผู้รับเหมานะครับผู้รับเหมาไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วรถเก๋งนะก็ส่วนมากจะถามหารถกระบะกันแต่นี่ครับเด็กจบใหม่อยากได้รถดีๆไว้ใช้สักคันหนึ่งผมบอกได้เลยนะว่า save เงินจากป้ายแดงไปค่อนข้างหลายแสนเลยแล้วก็ไม่ต้องหอบเงินดาวเป็นแสนมาดาวกันนะครับนะตัวนี้ครับจบราคานะครับหากส่วนลดโปรโมชั่นลงไปจอง 4,000 ลด 40,000 ราคาจะเหลืออยู่เพียงแค่ 417,000 นะครับถ้าใครสนใจเจ้าคันนี้นะครับสีดำตอนนี้มีคันเดียวนะโทรมาเลยครับ 181 8000 ปรึกษาเรื่องรถปรึกษาเรื่องโปรโมชั่นปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับนะก็อย่าลืมนะถ้าใครอยากได้รีบโทรมามีคันเดียวนะครับนะวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ